สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสกุลพล Official นะคะ อีกสักหนึ่งรอบวันนี้เพิ่งจะเจอมา
ได้ผู้เดียวเลย
ที่ระทึกบอ ที่ระทึก
ยับออกไปอีกเนี่ย
เดี๋ยวลูกเรามา แต่หลังยกขึ้นบนบ้าน ยังไม่นอนอยู่ แต่งานมินิ หมู่บ้านกับไปขอนแก่นตั้งแต่มาหอดบันแพง จนคำนั่นแหละยาง ไม่ เดี๋ยวใกล้มาลงมา เจ้าเหรอ แป๊บนึง เอามาพี่ เอามาพี่
89 ได้จะบาทไป
เอามาพี่
ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปก่อน พี่บอลถ่ายรูปก่อน
มันออกไอคิวบอกอีกแล้วอ่ะ ไอคิวบอกออก ไอคิวบอก 987 มันออก 789
872 เออ 8772 8772 89
สรุปว่ามันออกอะไร
ออก
7289
72 กับ 89
แล้วมันออก 27 กับ 89
กินแล้วอร่อยดี
ถ่ายรูปกับเอื้อยบอ
เรียบร้อยค่ะ
ถ่ายกับเอื้อยนะหาโทรศัพท์แม่นะหักเอื้อยนะ
ได้ค่ะ
<laughs> บ่ทันนะบ่ได้บ่ทันนะ บ่ทันนะ
เนี่ย
รถดำเดี๋ยว
กูเด็ก
ตาม GPS
โอ้บอบ้านนี่ไม่หน่อยเอาเงินสดให้ข่อยจัก20,000นี่
ให้ลูกบอ เดี๋ยวเด้อ90 92 18แน่18 18 18คูณ3 8 8 1 8 8 2 8 3 24 24 24กับ 3 54,000อะ3งวดนี้
อยากมาบ่
แม่นบอ
รู้แล้ว
ลู่นี่ลู่เห็น
แล้วตัวว่าฮอดว่าบ่ซื้อนอนแล้วแต่แล้ว
นี่ <laughs> เรื่องของครอบครัวเราไม่ยุ่งไม่ยิงหันมา
พ่อนนท์แล้วถือสามตัว
กดสามตัว
ไม่ แห้งว่าไปแล้วแห้งว่าไปให้ตื่มมา
อันนี้ก็เติมด้วย FC ถึงน้ำข่อยบ่น้ำข่อยบอกอยู่ในสองคลิปสามคลิปคุณน่ะ
อย่างที่เขารู้
ถึง200 อยู่ดอก
เอามาน้ำลูกเรา
แล้วก็ไปกดมาแทน
เอาสิ
เย่กดมาแทนให้โอน ไปกดมาแทนให้โอน
กดมาแทน
แล้วแต่สิเฮ็ดโอนก็ได้โอนเลยก็ได้
เออ
สิได้โอนต่อบ่มีหอนเงินในบัญชีเดี๋ยวนี้
เอานี่
เว้ย
โอ้ได้สายไหมเรื่อยแล้วพุ่น
เดี๋ยว
คุณน่ะ
มันมีเก้าตัวเดียวหามึงเอ้ย
ค่อยบอกว่าให้เจ้าเอาเก่าใส่
2789ทะเบียนรถเพิ่นเลยจ้ะ
หมดแม่มันซื้อแต่หึงแล้วมันซื้อได้แค่2 ทุ่มเป๊ะไหมที่โตนะ
กูฝันว่ากูขี่รถคันดำวนไปวนมากูยังบอกมึงอยู่เลย
โทรหาตุ้นบอกว่าหลังไปที่เขาเนี่ยพาที่มาเนี่ย
ก็บอกเป็น4นะว่า7489เนาะ4ประมาณ
มาจอดรถปุ๊บกูนอนอยู่กูเหลือบ กูเสือบรับไปหน่อยนึงกูหลบฝันว่ากูขี่รถคันดำวนไปวนมาอยู่เอ้ากูยังมาบอกมึงอยู่ยังมื้อเช้า อืม กูบ่ได้ปิด
มีบ่ ข้างในน่ะไหม เออ
กินข้าว
ใส่เซฟอยู่บ่แม่นว่าจะใส่
อย่ามันบืออย่ามันลม
พี่ลุงเอารถหยังมาเบิ่งแหน่
ตำกุ้งล่ะไปใส่แล้ว ผู้ไก่กลับมาหรือยังคะ
ยำกุ้ง
ยิ้มคือไม่
มาแล้วนะเห็น
พี่บอลกินข้าว
นั่นแล้วอะ ฉันซื้อตัวแบบขอบคุณมาให้เธออยู่
ใช่น่ะแม่ เป็นตาแซ่บ
พ่อลุงรถหยังคืองามแท้
นั่นแหละอันนี้ตำมะม่วง
ดีแม็กตัวนั้น
ซั่วกุ้งอันนั้นกุ้ง อันนี้ซั่วปลาทุ
มันขับได้บ่
กระปุ้น เออ แล้วก็อันนี้ของเจ้าของเนี่ย
อยากจะ
ที่มันยำอะยำกุ้งอะ ยำตามยาง แต่บ่มีปู
เอิญอันนั่งลงจ้ะ
นางลงเนี่ยจะทายให้แม่ทายให้
นั่งลง
นั่งลง
เออนั่งลงเอ้ายับไปใกล้ๆเอื้อยน่ะ
<laughs>
เออ ติดอีก
เอ้ยกุญแจรถอันคันดำอยู่ไส อยู่ในรถพ่อลุง ลุงสิมา
ตับ
เอออยู่ในรถพ่ออยู่วะ แม่บีกินข้าว
จ้า เอาเลยจ้ะ
เออ
เออ
เออเออแล้วแต่
จับบ่
ฝาฝามันเห็นไหมฝาเนี่ยฝามัน ฝามัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูไปทำเองก็ได้